สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 แล้วนะครับ ที่ผมมาร่วมงาน 2025 Global South Financiers Forum ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนครับเรียกได้ว่างานนี้เข้มข้นสุดๆครับ ทั้งในเรื่องของการประชุมการสัมมนา แล้วก็การแลกเปลี่ยนไอเดียเจ๋งๆ จากผู้นำการเงินทั่วโลกเลยครับ ผมรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาร่วมงาน แล้วก็มารับฟังมุมมองจากตัวแทนภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ เพื่อปักหมุดความร่วมมือให้เศรษฐกิจของ Global South เนี่ยเติบโตไปด้วยกันครับ เช้านี้เข้ามาในงานก็เจอเซอร์ไพรส์เลยนะครับ เขาเปิดคลิปเหตุผลที่ผู้เข้าร่วมงานนี้ครับ แต่ละคนอยากจะมาเข้าร่วมงานนี้ แล้วปรากฏว่ามีอยู่คลิปหนึ่งที่เป็นคลิปของผมถูกคัดเลือกออกมานำเสนอใน Presentation นี้ด้วย ฟังคนอื่นเล่าแล้วยิ่งอินเข้าไปใหญ่เลยครับ เพราะว่าทุกคนที่เขามางานนี้ต่างตั้งใจจริงๆที่บอกว่าเขาอยากจะสร้างระบบการเงินที่เข้าถึงง่าย ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเกษตรกร เป็นชาวบ้าน เป็นผู้ประกอบการเล็กๆ หรือแม้กระทั่งคนในพื้นที่ที่ห่างไกล นี่แหละครับที่เขาถือว่าเป็นหัวใจของ inclusivefinance เป็นการเงินที่เขาบอกว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และทุกคนควรจะต้องได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนกับเทคโนโลยี เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเองแล้วก็ชุมชน จากที่ผมฟังผู้เข้าร่วมสัมมนาในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเอเชีย แอฟริกา หรือว่าละตินอเมริกา ผมพบเลยครับว่าทุกคนเขามีเป้าหมายเดียวกันก็คือว่าการเงินสมัยใหม่นี้ต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ที่นี่เราก็เลยได้เห็นโปรเจกต์ใหม่ ๆ ที่เขาบอกว่ามีการใช้ในเรื่องของความยั่งยืน ใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีมาช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้อย่างน่าทึ่งเลยล่ะครับ นอกจากนั้นในงานนี้เขาก็ยังมีการพูดถึงพวก Green Finance เพราะเขาบอกว่าจะต้องมีการดึงเงินทุนมาลงในโครงการพวกพลังงานสะอาด แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อรับมือกับปัญหาสภาพภูมิอากาศไปพร้อมๆกัน นอกจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของ digitalfinance นะครับที่เขาถือว่าเป็นกุญแจที่สำคัญเลยในการกระจายบริการทางการเงินให้กับทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อเล็กๆ ประกันภัยหรือว่า e-commerce ทุกอย่างพอเข้าถึงง่ายขึ้นเนี่ยครับก็จะทำให้หลายๆชีวิตสามารถพลิกโอกาสจากศูนย์สู่ธุรกิจขนาดใหญ่ได้เลย สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจมากๆก็คือการร่วมมือของ Global South เนี่ยครับมันไม่ใช่แค่ประเทศใดประเทศหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่คือเราทุกคนเนี่ยแหละที่ลงแรงแล้วก็แลกเปลี่ยนกันอย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้คนทั้งโลกได้ประโยชน์ร่วมกัน ผมอยากจะบอกว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้ คุณเองก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตการเงินรูปแบบใหม่นี้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ประกอบการตัวเล็กๆ อยู่ที่ไหน หรือว่าเป็นคนที่กำลังตามหาช่องทางในการยกระดับคุณภาพชีวิต ผมเชื่อว่าอนาคตอีกไม่นานนี้ Inclusive Finance จะเปิดประตูให้คุณก้าวออกมาทำฝันให้เป็นจริงได้ครับ ตอนนี้บอกตรงๆนะครับว่าเหนื่อยแต่ว่าคุ้มมาก เพราะผมมั่นใจนะครับว่าถ้าทุกๆประเทศร่วมมือกันผลักดันการเงินสำหรับทุกคนไอ้เจ้าตัว inclusivefinance อย่างจริงจัง เศรษฐกิจโลกก็จะแข็งแรงเติบโตและเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ แต่ตอนนี้ต้องขอตัวไปนอนเพื่อชาร์จพลังแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้เหนื่อยมาทั้งวันจริงๆครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ในอัปเดตสุดท้ายของงานนี้นะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าเราทุกคนมีส่วนร่วมที่จะสร้างโลกนี้ให้ดีขึ้นกว่าทุกวันนี้ได้อย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ